คี วง SHINee ดึงดูดความสนใจได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Good and Great Good and Great ที่มาพร้อมคอนเซปต์อันโดดเด่นเกี่ยวกับออฟฟิศ โดยเพลงไตเติลที่ใช้ชื่อเดียวกับอัลบั้มว่า Good and Great เป็นเพลงป๊อปแดนซ์ที่มีเสียงเปียโนอันเข้าจังหวะเป็นหลัก ร่วมด้วยทำนองที่ร้องตามได้ง่าย และเสียงร้องที่ผสมผสานกันอย่างมีเอกลักษณ์ เนื้อเพลงแสดงออกถึงความภาคภูมิใจของคีต่อตัวเองและงานที่ทำอยู่ ซึ่งช่วยให้เกิดความเข้าอกเข้าใจในคนทำงานได้อย่างลึกซึ้ง อีกทั้งในมิวสิกวิดีโอของเพลง Good and Great ยังบอกเล่าเรื่องราวของคี พนักงานบริษัทที่หนีจากออฟฟิศที่ติดบั๊กหรือเกิดข้อผิดพลาด ผ่านภาพที่สวยงามและการกำกับที่มีไหวพริบ โดยหวังว่าการฟังเพลง Good and Great ที่มีเสน่ห์อันแปลกใหม่และการรับชมมิวสิกวิดีโอที่มอบความสนุกสนาน จะช่วยเอาชนะโรคเกลียดวันจันทร์ของคนทำงานทั่วโลกได้ ยิ่งไปกว่านั้นเพื่อให้สอดคล้องกับใจความที่สื่อสารผ่านเพลงใหม่ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับอัลบั้ม Good and Great จึงถูกนำเสนอภายใต้คีย์เวิร์ดของ Office ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบอัลบั้ม รวมถึงคอนเทนต์มากมายอาทิตารางคัมแบ็กที่ปล่อยในรูปแบบของซอฟต์แวร์เพื่อความร่วมมือ https://keygoodandgreat.notion.site ที่ใช้ในบริษัท ซีรีส์ Work Week เป็นคลิปทีเซอร์ที่แสดงให้เห็นอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงของคีตลอด1สัปดาห์ในบริษัทและเว็บไซต์ https://goodandgreatdays.com ที่ทุกคนสามารถเปิดโต๊ะทำงานของตัวเอง เพื่อรับส่งข้อความให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ นับเป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของ master key แห่งคอนเซปต์อย่างคี นอกจากเพลงไตเติล Good and Great ในมินิอัลบั้มชุดนี้ยังประกอบด้วยเพลงแนวต่างๆ ที่เปิดโลกดนตรีของคีอย่างหลากหลายมากขึ้นได้แก่ Can't Say Goodbye แนวเรโทรป๊อปที่มีจังหวะการตีคอร์ดกีตาร์แบบสดใสและเสียงสังเคราะห์แบบวินเทจ พร้อมเพิ่มการตบเบสและกลองแบบหนักหน่วงสร้างอารมณ์สไตล์ฟังถึงขีดสุด เนื้อเพลงแสดงถึงความเจ็บปวดที่ไม่สามารถแยกจากคนรักได้ Intoxicating แนวอัพเทมโพเฮาส์ป๊อปที่เพิ่มความสนุกในการรับฟังด้วยทำนองเสียงร้องแบบไดนามิก และเนื้อเพลงที่ถ่ายทอดสัญชาตญาณในการตกหลุมรัก ผ่านการแสดงออกทางความรู้สึกต่างๆ Live Without You แนวป๊อปแดนซ์พูดถึงความรู้สึกในการพยายามลบความทรงจำเกี่ยวกับอีกฝ่าย โดยเปรียบเทียบความรู้สึกนั้นกับการดื่มแอลกอฮอล์ที่มีพิษ Cool Last แนวอิเล็กโทรแดนซ์ที่เนื้อเพลงบรรยายถึงเสียงร้องอันเยาะเย้ยของคีกับเสน่ห์ความเท่และความมั่นใจสร้างอารมณ์สุดชิล Mirror Mirror แนว R และ B ที่คีแต่งเนื้อเพลงนี้ด้วยตัวเอง เกี่ยวกับความรู้สึกอันหลากหลายที่เกิดขึ้นขณะมองตัวเองที่สะท้อนอยู่ในกระจก รวมทั้งสิ้น 6 เพลง หลังจากที่มินิอัลบั้มชุดที่ 2 Good and Great ของคีปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ก็ประสบความสำเร็จได้รับกระแสตอบรับอย่างร้อนแรง ด้วยการครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes Top Album ใน 34 ประเทศทั่วโลกได้แก่ประเทศไทย สวีเดน ฟินแลนด์ โปแลนด์ เดนมาร์ก อิตาลี กรีซ สาธารณรัฐเช็ก บราซิล เม็กซิโก อาร์เจนตินา เปรู ชิลี โคลอมเบีย ซาอุดีอาระเบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ตุรกี แอฟริกาใต้ ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ ฮ่องกง ออสเตรเลีย ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเก๊า เวียดนาม ยูเครน มาเลเซีย ศรีลังกา ลิทัวเนีย โบลิเวีย เอลซัลวาดอร์ ปานามาและสโลวาเกียไม่เพียงเท่านี้อัลบั้มชุดนี้ยังคว้าอันดับหนึ่งบนชาร์ต Worldwide iTunes Album และอันดับหนึ่งประจำวันบน Yes 24 ชาร์ตอัลบั้มหลักของประเทศเกาหลีใต้